ทุกครั้งที่เดินทางไม่ว่าจะไปย่านไหนก็ตามนะครับ ประเทศไหนก็ตามเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมต้องการไปสัมผัสมากก็คือว่าชุมชนนั้นเนี่ยเขากินอยู่ยังไง วันนี้มีโอกาสผ่านมาที่บ้านพาลัย จังหวัดโคราชนะครับ มีชื่อเสียงมากในเรื่องการทำน้ำตาลเมานะครับ ก็เลยถือโอกาสแวะมาพบกับคุณลุงชะอ้อน ซึ่งถือว่าเป็นปรมาจารย์นะครับ ผู้รู้เกี่ยวกับศาสตร์แห่งน้ำเมาอันนี้นะครับ ลุงชะอ้อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ เชียงครับลุง ผมอยากชิมเลยว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะฮะ ลุงเล่าให้เราฟังนิดหนึ่งครับว่า การทำตาลในทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นที่มาที่ไปยังไง
คืออันนี้ก็ปู่ย่าตายายได้อบรมมา
ครับ
มาฝึก คือได้เดินตามรอยปู่ย่าตายายมา
ครับ
คืออย่างประเภทตาลนี่ก็ต้อง ขั้นแรกก็ต้องหาไม้ไผ่ป่ามาตัดเป็นไม้ผง มัดขึ้นไปถึงยอดก็ขึ้นไปนั่งนวด
ทำเป็นบันไดมัน
ทำเป็นบันไดเป็นอุปกรณ์ของเขา ตรงเนี้ยไปนั่งนวด 4 วัน
นวดไอ้นี่ใช่ไหม ใช่ไหม ครับ ลุง ไอ้นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกกันไอ้เนี่ย
ครับ นวด
ไอ้นี่ไปบีบมัน
เอาไม้นวดไปบีบมัน ไม้นวดอันนั้นไปเมื่อกี้
อ๋อ อ๋อ ปีนขึ้นไปบีบมัน
บีบมัน 4 วัน
บีบทำไมอ่ะ
บีบให้มันมีน้ำ
อ๋อ ให้มันชุ่มน้ำหน่อย
ครับ ถ้าไม่บีบมันจะไม่มีน้ำ
แล้วไงต่อ
ทีนี้ก็เอา พอได้ครบ 4 วัน ครับ ก็เอากระบอกนี่ใส่น้ำ
ฮะ
ใส่น้ำไปสวมไว้ 2 คืน 2 วัน
อ๋อ อ้าว โอเค
ไปสวมไว้
อันนี้ปีนขึ้นไปเอาน้ำใส่แล้วใส่อย่างนี้
ครับ
จุ่มไปอย่างนี้อันหนึ่ง
สองใส่คู่
อ๋อ ใส่คู่
ครับ
แล้วมันใส่เดี่ยวไม่ได้อะ
ไม่ได้หรอกครับ มันเปลืองเนื้อที่
อ๋อ คือไม่ใช่เคล็ดลับอะไร
ครับ
อ๋อ ถ้ากระบอกใหญ่กว่านี้ก็ยัดไปสามอันได้
ได้
อ๋อ อ้าว ตามนั้น อ่ะ แล้วไงต่อครับ
ทีนี้พอ 2 วัน คืนนี้จะเอาออก เอาน้ำนี่ออก
เทน้ำเปล่านี่ทิ้งไป
เททิ้งก็ได้ ไม่เทก็ได้ แต่ ครับ จะออกจากงวงเขานี่
ฮะ
ทีนี้จากวันพรุ่งนี้เช้า เองเอา ครับ ออกวันนี้พรุ่งนี้เช้า เองจะเอามีดคมๆ ไปปาด น้ำจะไหลออกมา ประมาณอีก 7 วัน
น้ำตาลที่เราจะมาหมักเป็นน้ำตาลเมาเนี่ย
ครับ อีก 7 วันไปลองเอาได้ เอานี่ไปลอง โอ้ โทษ
อ่ะ เมายังครับ
ยังไม่เมา
ยังไม่เมานะ
เดี๋ยวต้องเอาอีก ที่ 7 วันเองจะเอานี่ไปลอง
อ๋อ โอเค งั้นตัดแล้ว <clears throat> มันจะค่อยๆ หยดออกมา พอ 7 วันมันจะออกมาเยอะ
ครับ
แล้วคราวนี้ขึ้นไปลอง
ไปลอง มันจะได้เต็มเบิ่ง มันจะได้เต็มเบิ่ง โน่นเบิ่ง หรือจะได้ครึ่งหนึ่งเบิ่ง
กี่วัน
เองก็มาผสมรวมกัน มาได้หมัก เองก็มาทำน้ำตาลเมา
และหลังจาก 7 วันแล้วมันขึ้นไปเอาน้ำตาลได้อีกกี่วัน
2 เดือน 3 เดือนนู่นแหละ กว่ามันจะหมดถ้วย
เหรอ ก็คือต้องตัดไปเรื่อยๆ
ตัดเรื่อยๆ แต่ปาดให้มันบางไว้
คือตัดให้มันบางที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้มันกินเนื้อเข้ามาเยอะ
ให้เพื่อแบบทำประหยัดไว้
อ๋อ ให้ประหยัด ฮะ 2-3 เดือนจนกระทั่งมันกุดมาถึงตรงนี้
ใช่ หมด ถึงอันหมดน้ำ
แล้วก็เลิกไป
เลิกไป
ลุง และคนแถวบ้านหมู่บ้านแถวเนี้ยหนุ่มๆ เขาปีนกันไหม เขาชอบกันไหม
แต่ก่อนเขาก็ปีน เดี๋ยวนี้เขาเรียน เขาไม่ปีนหรอก เขาจบปริญญาแล้วเขาไม่ปีนแม่หรอก
รายได้มันไม่ดีหรือยังไง
มันหาอุปกรณ์ยาก
ฮะ
แบบไม้ไผ่ป่าที่ว่าหายาก
ฮะ แต่ตาลนี่ยังมี แต่ขาดคน
ตาลก็ยังมี แต่ขาด มันขาดอุปกรณ์ขึ้น
มันขายได้ราคาไหม
มันก็ราคาก็ตามท้องถิ่นเนี่ย ราคามันก็ขึ้นไปอย่างนี้แหละ แบบแต่ก่อนก็ปีบหนึ่งก็ 50 บาท เดี๋ยวนี้ปีบละ 100
ครับ
มันขึ้นตามราคาตามยุค ของมันแพง
ครับ แล้วไอ้ตัวนี้เอามาทำอะไรเนี่ยลุง ไอ้นี่เห็นไม้ ไอ้นี่ไม้นี่ ไม้นี่
ไม้นี่ไม้มะเขือ
ฮะ
ไม้มะเขือที่เองย่างให้แห้งแล้ว ย่างไฟแห้งแล้ว
ครับ
จะใส่ไปในภาชนะ แล้วก็
ใส่เข้าไปในกระบอกนี้
ใส่ในแกลลอนยัง
อ๋อ ใส่ในภาชนะที่เราจะเอาน้ำตาลมาหมักเนี่ย
ครับ
ไอ้นี่ใส่เข้าไปทั้งอย่างนี้เลยเหรอ
ใส่อย่างนี้เลย
ใส่ทั้งดุ้นอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ แช่ไว้ประมาณ 2 วัน 2 คืน เอามากินเมาเลย
ถ้าไม่มีอันนี้ไม่เมา
ไม่เมา ไม่มีอะไรแหละ
แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวทำให้เกิด
ความเมา
แอลกอฮอล์ขึ้นมา
ครับ
เคยใช้เป็นไม้อื่นไหม ถ้าไม่ใช่ไม้มะเกลือ
เป็นไม้อื่นไม่เคยเอา มันใช้ไม่ได้ มันไม่เมา มันไม่
อ๋อ มันไม่เมา
มันไม่เมาเหมือนมะเขือ
ใส่นี่เข้าไปเมาเลย
เมา
นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ที่ถ้าเราปล่อยให้มีการพัฒนา เพราะลุงนี่บอกว่าตั้งแต่ปู่ย่าตายายเนี่ยทำกันมา ตั้งแต่ลืมตามาก็เห็นทำอย่างนี้แล้ว น้ำตาลเมา
เห็นอย่างนี้แหละ น้ำตาลเมา
ครับ เรื่องเครื่องดื่มอะไรทั้งหลายเนี่ยครับ ผมว่ามันคู่กับอารยธรรมของโลกเนี่ยมาช้านานแล้วนะฮะ แล้วก็ภูมิปัญญาเนี่ยหลายๆ ภูมิภาคหลายๆ ประเทศเนี่ยเขาถูกพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นมาจนกระทั่งกลายมาเป็นสินค้านะครับ เป็นเขาเรียกว่าเกี่ยวกับเศรษฐกิจเลยนะครับ ให้กับชุมชนนั้น น่าเสียดายนะครับ ที่บ้านเมืองเรามีช่วงหนึ่งที่ถูกหยุดใช่ไหมฮะ
หยุด สั่งหยุด
เป็นผิดกฎหมายไปเลย
ผิดกฎหมายไปเลย
นะครับ เพราะอะไร
คือผมก็ได้สืบถามมาดู เขาบอกว่ามันเป็นกะโรงเหล้า
เอาอย่างนี้ พอตอนเขาผิดกฎหมายเนี่ย เราอาจจะรู้ว่าอาจจะมีเรื่องกฎหมายขึ้นมาไม่ให้ชาวบ้านมาทำพวกเนี้ย ตอนมันผิดกฎหมายเนี่ยเราทำไหม เรายังทำอยู่ไหม
เขาก็ทำ ชุกทำ สุกทำ
แอบทำอยู่ฮะ
แอบทำอยู่
ก็ยังกินอยู่
กินอยู่ ราขายก็ชุกขาย ถ้าเขามาปะจับได้ก็ไปเสียตังค์ เขาปรับ
อ๋อ แล้วก็กลับมาก็ทำต่อ
ทำต่อ
แสดงว่าการทำน้ำตาลเมาของเราเนี่ยมันไม่เคยหยุดไปเลย
ไม่หยุดหรอกครับ
คือทำได้ตลอด
เหล้ารัฐบาล ซื้อเหล้ารัฐบาลมากินมันก็แพง
ครับ
พี่ก็ต้องใช้ความประหยัด ชุกเจ้านายกินไป เขามาปะก็จับไปเสีย
ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ทำเรื่อยๆ
นี่ยิ่งกินไปยิ่งกลมกล่อมนะ
ทำไปเรื่อยๆ
ลุง ทำไป เอาอีกคำ อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่ง
จนก็ตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาปานนี้แหละ จักรุ่นไหนไม่รู้เลย
<laughs>
จนมาถึงถ่ายทอดจะลูกหลาน
ครับ
คือมาได้หยุดพักหนึ่งไม่วุ่นวายเท่าไหร่ตอนทักษิณเป็นนายก
ตอนนั้นสินค้าอันนี้ให้กลายมาเป็นโอท็อป
เขาเปิดเสรี เขาให้เป็น เขาเป็นโอท็อป เป็นเปิดเสรีเลย นะ หนังสือผมไปอบรมกรุงเทพฯ ไปหนังสือเขาส่งมาให้
ครับ
รูปอะไรเขาส่งมาให้
เอามาค้าขายได้อย่างถูกต้อง
ก็ยังไม่ถูกต้อง แต่ผมขาดติดสแตมป์
ทุกวันนี้เนี่ยทางพวกภาครัฐเนี่ยช่วยเหลือยังไงไหม
ก็
เขาช่วยเงินไหม ช่วยเงินว่าเอาพยายามอนุรักษ์เอาไว้นะ ให้หมู่บ้านเราเนี่ยมีชื่อเสียงเกี่ยวกับน้ำตาลเมา เดี๋ยวถ้าไม่ทำเด็กๆ มันจะไม่ทำไง เขาเข้ามาช่วยยังไงไหม
เขาไม่เข้ามาช่วยแล้ว เขาไม่ช่วยแล้ว เขามีแต่มาจับ
อ้าวเหรอ แล้วเขาบอกให้เราอนุรักษ์เพื่อเก็บภูมิปัญญานี้ไว้นานๆ
เขาบอกถึงเดือนเขาก็มาให้ไปเสียตังค์
มาเสียตังค่าอะไร
ค่าภาษีขายของไม่เสียภาษีนี่
อ๋อ ไอ้ขายน้ำตาลเมา ขายเหล้า ขายพวกนี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ เขามาเก็บภาษี
มาเก็บ
อันนี้คือช่วยเหรอ ช่วยมาเก็บภาษีจากเรา
ที่นี่มาใส่ขวด สแตมป์ดวงหนึ่ง 5 บาท
5 บาทละ
ที่นี่ขวดลูกหนึ่งอีก 2 บาท ค่าโลโก้ติดอีกบาทเป็น 8 บาท
8 บาทละ
ขวดหนึ่งผมขาย 10 บาทได้ 2 บาท ผมไม่พอเลี้ยงหลานใหญ่หรอกครับ
โอ้ 2 บาทนี่มันไม่คุ้มค่าปีนตาลค่า
นั่นดิ ที่ผมก็บอกร้องทุกข์ไปก็
ครับ
ทรัพย์สามีบอก ผมเลี้ยงหลานไม่ใหญ่หรอกครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ลุงสัมผัสโดยตรงนะ
ครับ
อันนี้เป็นอีกมุมอีกทัศนะหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้ามีการสนับสนุนอย่างจริงจัง แล้วก็มีการเปิดให้เด็กรุ่นใหม่นะครับ
ครับ
เข้ามาช่วยภูมิปัญญาเก่าๆ เนี่ยสืบสานให้ต่อเนื่องไปเนี่ย บางทีในอนาคตเราอาจจะแวะมาที่นี่ แล้วเราไม่เรียกน้ำตาลเมาละ เราเรียกว่าเดี๋ยวไปดื่มพาลัยกัน
ชื่อ นะฮะ ชื่อเขากระแช่
เอาเป็นกระแช่
กระแช่
ทีหลังตั้งชื่อเป็นพาลัยไปเลย
<laughs>
ให้ชื่อพาลัยเลย มานี่พาลัยก็คือน้ำตาลเมาอันนี้เลย
ครับ
นะครับ ขอบคุณครับลุง อันนี้ได้ประโยชน์แล้วก็ได้ความรู้มากนะครับ เดี๋ยวเรานั่งกินกันต่อนะฮะ คุยกันไปเรื่อยๆ นะครับ